ศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวในภาวะวิกฤตนะคะที่มีการรายงานมาทุกวันสำหรับสถานการณ์น้ำนะคะล่าสุดยังต้องเฝ้าระวังค่ะใน 5 เขื่อนหลักตอนนี้สำหรับเขื่อนที่มีปริมาณน้ำมากขณะเดียวกันค่ะสถานการณ์ที่จังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้ก็เริ่มมีรีสอร์ทนะคะในแม่น้ำแควน้อยเริ่มจะได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำแล้วค่ะ สถานการณ์น้ำของเขื่อนที่ตอนนี้ต้องอยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังมี 5 แห่งด้วยกันนะคะมีเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะปริมาณน้ำ 109% ของความจุอ่างน้ำล้นสปริเวย์สูง 1.44 เมตร ปริมาณการระบายน้ำยังคงสูงนะคะแต่ว่ามีแนวโน้มทรงตัวระดับน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีที่อำเภอแก่งกระจานล้นตลิ่งอยู่ประมาณ 22 เซนติเมตรแล้วก็มีแนวโน้มจะล้นตลิ่งที่อำเภอเมืองเพชรบุรีในวันนี้ค่ะทำให้พื้นที่ริมสองฝั่งลำน้ำในบริเวณอำเภอแก่งกระจานอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดอำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลมที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ส่วนเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีปริมาณน้ำตอนนี้อยู่ที่ 90% ค่ะสภาพน้ำในพื้นที่ท้ายน้ำกระทบพื้นที่รีสอร์ทที่สร้างอยู่ในแม่น้ำแควน้อยแม่น้ำแม่กลองแล้วก็จังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้แต่ว่ายังไม่ล้นตลิ่งนะคะ เขื่อนขุนด่านปราการชลที่นครนายกค่ะปริมาณน้ำอยู่ที่ 86% ของความจุน้ำไหลผ่านสปริเวย์สูง 60 เซนติเมตรส่วนน้ำในแม่น้ำที่ยังต้องเฝ้าระวังนอกจากแม่น้ำเพชรบุรีนะคะก็มีแม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำยมตอนล่างบริเวณจังหวัดสุโขทัยที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงแม่น้ำโขงที่มีระดับน้ำสูงขึ้นจากฝนตกหนักในสปป.ลาว โดยล้นตลิ่งที่จังหวัดหนองคายแล้วก็ต้องเฝ้าระวังที่จังหวัดนครพนมและจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ด้านคุณสำเริงแสงผู้วงค่ะรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะในฐานะที่เป็นผอ.ศูนย์เฉพาะกิจชั่วคราวก็บอกว่าจากการคาดการณ์ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงประเทศไทยจะมีปริมาณฝนลดลงช่วงวันที่ 21 ถึง 23 สิงหาคมแต่ว่ายังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกภาคใต้เพราะฉะนั้นจะต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยวันนี้ค่ะมีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ9 จังหวัดด้วยกันคุณผู้ชมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครส่วนภาคตะวันออกนะคะมีจังหวัดจันทบุรีตราดภาคใต้มีจังหวัดระนองกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลค่ะ
ครับภาคใต้นี้จะเป็นฝั่งอันดามันซะส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ